ต่อไปนะครับชุดที่สอง ซี แปด สอง เอ บทที่ห้า วิชาอาวุธปล่อย นำวิถีเบื้องต้น ชุดที่สอง ซี แปด สอง เอ วิถีโคจรและการทำงานของอาวุธปล่อยนำวิถี ซี แปด สอง เอ เมื่ออาวุธปล่อยนำวิถี ซี แปด สอง เอ ถูกปล่อยออกจากหน่วยยิง วิถีโคจรของอาวุธปล่อยนำวิถีในทางความสูง แบ่งออกเป็นสองช่วงคือ ช่วงแรก การควบคุมด้วยตัวเอง Self Control Phase ช่วงที่สอง การควบคุมการนำวิถีโดยอัตโนมัติ Automatic Phase ขั้นตอนการทำงานของช่วงการควบคุมด้วยตัวเอง เมื่ออาวุธปล่อยนำวิถีพุ่งออกจากท่อยิง อาวุธปล่อยนำวิถีจะพุ่งขึ้นไต่ระดับความสูงด้วยแรงขับดัน ของดินขับระยะต้น อากาศที่ปะทะที่ส่วนหน้าของช่องทางอากาศเข้าเครื่องยนต์ จะทำให้โรเตอร์ของคอมเพรสเซอร์หมุน คล้ายกับกังหันลม ใบกังหันของคอมเพรสเซอร์จะเริ่มต้นทำงาน เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตจะถูกจุดระเบิดให้เริ่มเดิน เครื่องยนต์ที่เวลา หนึ่งจุดสอง วินาที หลังจาก ศูนย์ วินาทีวงเล็บ T บวก หนึ่งจุดสอง เซก และส่วนขับเคลื่อนระยะต้นจะถูกสลัดทิ้งที่เวลา สาม วินาที หลังจากเวลา ศูนย์ วินาที T บวก สาม เซก และในขณะเดียวกันระบบขับเคลื่อนตอนที่สอง จะรับช่วงการทำงานต่อจาก ตอนที่หนึ่งต่อไป และอาวุธปล่อยนำวิถี โคจรที่ระดับความสูงที่สูงเกือบเท่า ระดับความสูงในการโคจรปกติ นี่คือรูป โปรไฟล์ของอาวุธปล่อยวิถี ซี แปด สอง เอ หลังจากยิงจะพุ่งขึ้นสูงด้วยแรงขับ ของบูสเตอร์แล้วจะลดความสูงโคจรที่ระดับความสูง ยี่สิบ เมตร นี่ก็โปรไฟล์ของ ลูกปล่อยวิถี ความสูงที่บูสเตอร์ผลักก็ประมาณสองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร ขั้นตอนการทำงานต่อนะครับในช่วงการควบคุมด้วยตัวเอง ประมาณแปดวินาทีหลังจากเวลา ศูนย์วินาที T บวกแปด sec เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตทำงานได้เต็มที่ ผลิตทั้งความเร็วและแรงขับเคลื่อนสูงสุดแล้ว อาวุธปล่อยนำวิถีจะเริ่มไต่ระดับความสูงลงมา และเริ่มเลี้ยวเข้าสู่แนวยิง เพื่อที่จะทำการเลี้ยวที่จุดเลี้ยว ที่หนึ่ง เมื่อเวลาสิบวินาที หลังจากเวลาศูนย์วินาที T บวกสิบ sec ระบบนิรภัยขั้นที่สองของชนวนถูกปลด ให้พร้อมจุดระเบิดหัวรบ เมื่ออาวุธปล่อยวิถีไต่ระดับความสูงลงมา ที่ระดับความสูงน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร สัญญาณความสูงจากเครื่องวัดความสูงจะเริ่มมีส่วนเกี่ยวข้อง กับโปรแกรมการควบคุมการนำวิถี และอาวุธปล่อยนำวิถีจะทำงานเป็นไปตามหลักการโคจรของอาวุธปล่อยนำวิถีแล้วไต่ระดับความสูงลงมา ที่ระดับความสูง ยี่สิบ เมตร เมื่ออาวุธปล่อยนำวิถีเข้าสู่ระดับความสูง โคจรก็จะโคจรไปตามเส้นทางการโคจร ครับหลังจากบูสเตอร์ผลักไปอาวุธปล่อยนำวิถีก็จะลดระดับลงมา ที่ความสูง ยี่สิบ เมตรรับขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนการทำงานในช่วงการนำวิถีโดยอัตโนมัติ การนำวิถีโดยอัตโนมัติ เมื่อเอาเอาปล่อยนำวิถีโคจรเข้าสู่ จุดกำหนด เรดาร์ค้นหาเป้าจะถูกควบคุมให้เริ่มทำงานค้นหาเป้า จากระบบศูนย์กลางการควบคุมเอาปล่อยนำวิถี เพื่อทำการค้นหาเป้าหมายเมื่อเป้าหมายที่ถูกกำหนด ให้ค้นหาตามระยะนั้นได้ถูกตรวจจับและติดตาม ถ้าหาก มีเป้าหลายเป้าในเวลาเดียวกันอาวุธปล่อยนำวิถีจะปฏิบัติ การตรวจจับและติดตามเป้าตามที่ได้รับการ ตั้งค่าลักษณะของเป้าที่จะตรวจจับและติดตาม จะมีเพียงเป้า หนึ่งเป้าเท่านั้นที่จะถูกดำเนินการโจมตี ในการเข้าโจมตีหลังจากที่อาวุธปล่อยวิถี ได้รับข้อมูลค่าทางระยะและค่ามุมทางข้าง ระบบศูนย์กลางการควบคุมอาวุธปล่อยวิถีจะมีคำสั่งให้อาวุธปล่อยวิถีปิดระบบการส่งสัญญาณค้นหาเป้า และนำวิถี และอาวุธนำวิถีจะโคจรเงียบเข้าหาเป้า วงเล็บในระหว่างนี้อาวุธปล่อยนำวิถีจะไม่ส่งสัญญาณ ค้นหาเป้า ปล่อยก็จะปิดเรดาร์ก่อน และปรับแต่งค่ามุมทางข้างระหว่างแกนของตัวลูกอาวุธปล่อยนำวิถีกับเป้าให้ตรงกัน สัญญาณคำสั่งลดระดับความสูง Altitude Distancing Command จะถูกส่งออกมาหลังจากปิดระบบการส่งสัญญาณค้นหาเป้าแล้ว สิบ วินาทีนะครับ จับเป้าได้จอจอส่งเกียร์จะหยุดหยุดเรดาร์หยุดทำงานอ่าแล้วก็ปรับมุมวิ่งให้ตรงเป้า นี่คือวิถีโคจร นะฮะเรดาร์หยุดเรดาร์หยุดก็จะปรับมุม นี่คือจุดเริ่มต้นของเรดาร์ step แรก start start ไปก็หยุด cut off หยุด แล้วต่อไปลดระดับเราก็จะเข้า การค้นหาเป้าใน ระดับที่สอง อาวุธปล่อยนำวิถีจะเริ่มทำการลดระดับความสูงครั้งที่สอง ลง มาที่ความสูง สิบ เมตร จากระดับความสูง ยี่สิบ เมตร เมื่อระยะห่างระหว่างอาวุธปล่อยนำวิถีกับเป้า เรดาร์ค้นหาเป้าจะถูกเปิดให้ทำงานอีกครั้ง เพื่อค้นหาเป้าในระยะแคบๆ ระบบศูนย์กลางการควบคุมอาวุธปล่อยนำวิถีจะทำการควบคุมให้อาวุธปล่อยนำวิถีโคจรเข้าหาเป้าตามข้อมูลเป้าที่ได้รับ มาจากเรดาร์ค้นหาเป้า ในขณะเดียวกันระบบนำวิถีระบบนิรภัยครั้งที่สาม ของชนวนถูกปลด ให้พร้อมจุดระเบิดหัวรบ เมื่อระยะห่างระหว่างอาวุธปล่อยนำวิถีกับเป้าประมาณ ห้า กิโลเมตร ระบบศูนย์กลางการควบคุมอาวุธปล่อยนำวิถีจะส่งคำสั่ง ให้ลดระดับความสูง อาวุธปล่อยนำวิถีจะเริ่มลดระดับ เป็นครั้งที่สามซึ่งเป็นความสูงที่ตั้งไว้ก่อนยิงคือ ความสูง สิบ เมตร เจ็ด เมตร และ ห้า เมตร ซึ่งจะขึ้นอยู่กับสภาพท้องทะเลว่าอยู่ในระดับใด วงเล็บตั้งความสูงเป้า ห้า เมตรสำหรับสภาพท้องทะเลระดับ ศูนย์ถึงสาม ตั้งความสูงชนเป้า เจ็ด เมตรสำหรับระดับท้องทะเลระดับ สี่ถึงห้า และตั้งความสูงชนเป้า สิบ เมตรสำหรับสภาพท้องทะเลระดับ หก นี่คืออยู่ขึ้นอยู่กับ Sea State Processor คือความสูงของเป้า ความสูงของคลื่นเหนือท้องทะเลนะครับ แล้วแต่คลื่นปักคลื่นสงบก็ ห้า เมตร คลื่นปานกลางก็ เจ็ด เมตร คลื่น จัดก็ประมาณ สิบ เมตร ต่อไปนะครับ เมื่อระยะห่างระหว่างอาวุธปล่อยนำวิถีกับเป้าห่างกัน ห้าร้อย เมตรคำสั่ง Diving Command จะถูกส่งออกมาจากระบบศูนย์กลางการควบคุมอาวุธปล่อยนำวิถีทำให้อาวุธปล่อยนำวิถีพุ่งดิ่งตรงไปยังเป้า และชนเป้าที่ใกล้เส้นระดับแนวน้ำ จากผลของพลังงานจลน์ หัวรบจะพุ่งทะลุเข้าไประเบิดภายในเป้า หลังจากที่หน่วงเวลาการจุดระเบิด ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด วินาที ชนวนจะเริ่ม ลำดับขั้นตอนการจุดระเบิดหัวรบ เมื่อหัวรบได้ทะลุเข้าไปยังภายในเป้าประมาณ สองถึงห้า เมตร นะครับนี่คือวิถีโคจรของลูกออกปล่อยวิถี หัวรบชนเป้าจะหน่วงเวลา ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มิลลิวินาที อันนี้วิถีโคจรทาง ระนาบของอาวุธปล่อยนำวิถี ซี แปดศูนย์สอง เอ นะครับสามารถตั้งจุดเลี้ยวได้ The first rule point อันนี้เราตั้งจุดเลี้ยวได้นะครับ แล้วแต่ นี่เป้า จะมีจุดเชมจุด intercept จุดชนเป้า อันนี้วิถีโคจรทางความสูงความสูงก็ขึ้นไปจากแรงผลักของ booster เครื่องยนต์สตาร์ท booster separate booster ก็จะหลุดจะจะจะถูกสลัดออก ความสูงก็จะลดลง จะมีคำสั่งลดความสูงเหลือประมาณ ยี่สิบ เมตร หลังจากนั้น เรดาร์ค้นหาก็จะเริ่มค้นหา stage แรก แล้วจะพอเจอเป้าก็จะตัดก็จะตัด ปรับมุมให้วิ่งตรงไปยังเป้า แล้วลดเราความสูง สิบ เมตร เรดาร์ก็จะเริ่มค้นหาต่อจะเริ่มเรดาร์ค้นหาเริ่มทำงานต่อ แล้วก็อยู่ที่สภาพท้องทะเลก่อนถึงเป้าเราถึงเป้าประมาณห้ากิโลก็อยู่ที่สภาพท้องทะเลว่าท้องทะเลอยู่แบบไหนถ้าคลื่นลมจัด ก็ตั้งชนมาที่สิบเมตรถ้าคลื่น สงบก็ห้าเมตรปานกลางก็เจ็ดเมตร นี้แล้วก็จบนะครับวิถีโคจร ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์เงื่อนไขในการเก็บรักษา เอาปล่อยวิถีจะถูกบรรจุอยู่ในกล่องบรรจุ พร้อมบรรจุอากาศเพื่อป้องกันความชื้นถ้าบรรจุอยู่ในกล่องยิงควรเก็บรักษาไว้ในคลังเอาปล่อยวิถี ซี แปด สอง เอ ที่มีความชื้นสัมผัสไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนั้นก็จะมีสารป้องกันความชื้น แล้วก็มีอ่าแก๊สไนโตรเจน ระดับของการซ่อมบำรุงรักษาอุปกรณ์วิถีระหว่างการเก็บรักษามีสี่ระดับ การซ่อมบำรุงรักษาระดับที่หนึ่ง เป็นการตรวจสอบดูด้วยสายตาจากภายนอกและตรวจสอบการผนึกอากาศของกล่องยิงที่บรรจุอาวุธปล่อยนำวิถี จะต้องได้รับการปฏิบัติตรวจสอบตามระยะเวลาและกล่องบรรจุจะต้องเติมแรงดันอากาศเพื่อควบคุมความชื้นด้วย การซ่อมบำรุงรักษาระดับสอง การตรวจสอบระบบของอาวุธปล่อยวิถีที่เก็บในคลังอาวุธปล่อยวิถีจะต้องได้รับการปฏิบัติการทดสอบตามวงรอบระยะเวลาทุกๆสองปี นี้เราก็จะเอามาอันหนึ่งก็ทดสอบด้วยสายตาสองก็เอามาดูแลมาซ่อมบำรุง มาทดสอบทุกๆสองปี การซ่อมบำรุงรักษาระดับสามก็ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์หรือชิ้นส่วนนั้นต่อจากระดับการซ่อมบำรุงรักษาระดับที่สองที่เกิดขึ้น ปกติแล้วหน้าที่การทำงานของอุปกรณ์ต่างๆที่มีการทำงานผิดพลาดและตรวจพบก็จะสามารถทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนอุปกรณ์ได้ในระดับนี้โดยการเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เป็นก๊าซและบางชิ้นส่วนอุปกรณ์สามารถเปลี่ยนได้โดยไม่ถอดส่วนอุปกรณ์นั้นออกมานี่เราก็เปลี่ยนเป็น section ไป ขอถ้าระบบนำร่องค่าไม่ได้ตามเกณฑ์จะต้องทำการปรับค่า ไอ เอ็น เอส ด้วยเครื่องทดสอบและปรับและการปรับค่า ไอ เอ็น เอส Calibration Correction Console นะครับถ้า ระบบนำร่องอัตโนมัติค่าไม่ตามเกณฑ์ก็ต้องปรับค่า การบำรุงรักษาระดับสามต่อนะครับคอระบบการบำรุงรักษาขั้น B ของระบบเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตจะได้รับการปฏิบัติทดสอบหลังจากเก็บระยะเวลามาแปดปีแล้วแปดปีแล้วก็ต้องรักษาดูแลเครื่องยนต์ ถ่ายน้ำมันเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนของไหล งอการซ่อมบำรุงระดับสามและระดับการ บำรุงรักษาขั้น B ของระบบเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตจะต้องได้รับการปฏิบัติซ่อมบำรุงที่ศูนย์หรือผู้บริษัทผู้ผลิตเท่านั้น การเปลี่ยนเครื่องยนต์กับถ่ายน้ำมันนี่ก็ต้องส่งไปที่ ประเทศจีนเท่านั้น การซ่อมบำรุงรักษาระดับสี่ อุปกรณ์ต่างๆที่ไม่สามารถซ่อมทำได้ในระดับการซ่อมบำรุงรักษาระดับสาม นั้นจะต้องดำเนินการในระดับนี้ในการดำเนินการซ่อมทำระดับนี้จะเป็นการซ่อมทำโดยบริษัทผู้ผลิตเท่านั้นเช่นกันอันนี้สองที่ประเทศจีนเท่านั้น เรา กองทัพเรือไม่มีความสามารถในการซ่อมบำรุงรักษาระดับสามและสี่ได้ ครับเราก็จบ เอาไปที่ ซี แปดศูนย์ สอง เอ บทที่ห้า นักเรียนมีคำถามก็ บันทึกไว้ แล้วก็ถามครูเมื่อ การเรียนออนไลน์จบสิ้นลง